ดวงความรักในเดือนพฤศจิกายนของคุณจะเป็นอย่างไร จะถูกเทไหม จะมีแฟนใหม่หรือเปล่า หรือเขาจะหย่ากับเราไหม ติดตามอาจารย์หญิงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงเกี่ยวกับความรักนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับคนเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเลยนะคะ มาฟังกันว่ามันจะเป็นอย่างไรค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์จะดูเรื่องของความรักให้นะคะ สำหรับคนเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดค่ะ ว่าดวงมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ด้วยศาสตร์พลังหินสีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่ชาวเลขหนึ่งนะคะ ชาวเลขหนึ่งคือคนเกิดวันที่หนึ่ง สิบ สิบเก้า และยี่สิบแปดนะคะ ว่าดวงความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันว่าหินอยากบอกอะไรค่ะนะอืม ดวงความรักของชาวเลขหนึ่งนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะ นั่นแปลว่าคนที่แต่งงานกันแล้วรักกันมั่นคงดีค่ะนะคะ รักกันมั่นคงดี ความรักของคุณยังอุดมสมบูรณ์ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ชวนด้วยกันไปใส่บาตรทำบุญนะคะ ชวนกันไปใส่บาตรทำบุญด้วยกันสองคนอะไรเหล่านี้นะคะ จะดีมากทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่คบหาดูใจเป็นแฟนกันอยู่แล้ว อยู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะได้คุยกันเรื่องของการลงทุนเรื่องเงินเงินทองทองการลงทุนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ควรจะทำไหมอะไรไหมได้ปรึกษาหารือกันนั่นเองค่ะนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีมาก ถ้าจะโกรธจะโมโหเนี่ยนะ เป็นอารมณ์ของคุณมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ยับยั้งชั่งใจอารมณ์ของตัวเองนะคะ อย่าพูดเยอะ อย่าพูดในเรื่องที่ไม่สมควรจะดีกว่าค่ะนะคะ โดยรวมเดือนพฤศจิกายนของคนมีคู่เนี่ยดีแต่มาดูกันว่าแล้วคนโสดล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ คน คนที่มีแฟน คนที่มีแฟนแต่ยังไม่ได้อยู่กินด้วยกัน มีโอกาสอกหัก มีโอกาสอกหักรักเป็นพิษ หินก้อนนี้ชื่อว่าโรโดไนท์เป็นหินบำบัดบาดแผลทางอารมณ์นะคะ เราก็เลยต้องถ่ายว่าคุณมีโอกาสอกหัก มีบาดแผลทางอารมณ์ เสียอกเสียใจนะคะส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีแฟน เป็นโสดต่อไปจะดีแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะ ต้องช่วยเหลือปลอบใจ คนอื่นนะคะ คนรอบตัวที่เขาเศร้าเขาอกหักพาไปเที่ยว ไปดูหนังฟังเพลงไปปลอบใจตามไปนอนบ้านเขา เพื่อที่จะดูแลจิตใจอารมณ์เขานั่นเองนะคะ ตัวเองก็เลยไม่มีเวลาหาแฟนนะคะ ก็เดี๋ยวดีเอง เดี๋ยวปีใหม่แล้วค่อยว่ากันจะดีกว่าค่ะนะ ต่อมาคือชาวเลขสอง ชาวเลขสองคือคนเกิดวันที่สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และก็ยี่สิบเก้านะคะ มาดูกันว่าดวงความรักจะเป็นอย่างไร อันนี้ได้หินอมาโซไนท์ เอ่อ ได้หินอมาโซไนท์ค่ะนะคะ ชาวเลขสองในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มีการต้องเคลียร์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการจะต้องพูดจาเคลียร์ใจกันนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าหินอมาโซไนท์เนี่ยจริงๆเป็นหินเย็นนะนะคะ แต่เป็นหินที่ต้องพูดต้องเจรจาต้องเผชิญหน้า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเป็นคู่เป็นครอบครัวกันเนี่ยค่ะ เขาก็อาจจะ เอ่อ ต้องเจอ ชาวเลขสองต้องเจอในเรื่องว่า มีปัญหาการคอนฟลิกต์กัน แล้ว เขาเตือนว่าให้หันหน้ามาคุยกันซะ มีการได้คุย แต่คุยแล้วคุณอาจจะ เอ่อ เย็นนี่แหละ คุณอาจจะพูดแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งร้อน ท้าเลิกท้าหย่าอะไรกันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ขอให้ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์ที่สุด พูดจาดีๆ อย่าพอเขาบอกเลิกกันเถอะ หย่ากันเถอะ เราก็ โอเค หรือว่าเราไปขุดเรื่องปัญหาแม่น้ำทั้งห้า เรื่องเก่าๆ เอามาบรรยายพรรณนา ถึงความผิดของอีกฝ่ายนึงอะไรเหล่านี้ ห้ามเด็ดขาดนะคะ พูดกันแต่เรื่องดีๆ แต่มีเรื่องต้องเคลียร์ มีอะไรมีปัญหาอะไรเคลียร์ใจกันได้เลย แล้วจะสงบสุขค่ะนะคะ ทีนี้ สำหรับคนโสด คนโสด จะเจอคนเด็กกว่า จะเจอคนที่เด็กกว่า เนาะแนะเดาะแดะหน่อยนะคะ ต้องเลี้ยงดู ต้องดูแล ต้องเอาอกเอาใจ โอ้โห นะคะ บางทีไม่รู้สุขหรือเปล่านะ แต่คุณอาจจะคิดว่าสุขก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคุณจะเจอคนที่ ถ้าไม่เด็กกว่า ก็ด้อยกว่าเรา เช่น เงินน้อยกว่า เอ่อ อายุน้อยกว่าอยู่แล้ว หรือว่าเงินน้อยกว่า หรือว่า ทำงานในองค์กรอะไรที่คือเรารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะพบรักกับลูกน้องตัวเองก็ได้นะนะคะ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำนะคะ เด็กกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหาจุกจิก จุกจิก จุกจิกกันอยู่ตลอดเวลาเลย คุณอาจจะรับได้ก็ได้ เพราะมันก็เป็นปัญหาแบบนี้มาตลอด คบกันก็เป็นแบบนี้อยู่ตลอดอยู่แล้ว เดือนนี้ก็ยังเหมือนเดิมแบบนั้นแหละนะคะ แต่ไม่เลิกกันหรอกนะคะ ต่อมาชาวเลขสาม ชาวเลขสามคือคนเกิดวันที่ สามสิบ สอง ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดูกันว่าหินอยากบอกอะไรคุณนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย หินอันนี้ก็อยู่ในโทน เอ่อ อยู่ในโทนหินโรโดไนท์ หินอกหักรักเป็นพิษ บำบัดบาดแผลทางอารมณ์อยู่ดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ชาวเลขสามในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณก็จะมีปัญหาเรื่องความรัก ค่อนข้างเยอะ มีปัญหาถึงขนาดที่จะแบบว่าแยกบ้านกันอยู่ มีปัญหาถึงขนาดจะต้องแบบท้าหย่าท้าเลิกกัน หรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งย้ายออกจากบ้าน เอ่อ ไปติดใจคนอื่น เพ่งให้คุณเศร้าเสียใจอกหักอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ มีสติให้เยอะๆ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าพอคนอื่นไม่รักคุณแล้วคุณก็เลยไม่รักตัวเอง ไม่ได้นะคะ ต้องรักตัวเองให้เยอะๆ แต่หินก็บอกว่าสำหรับคนบางคน อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แล้ว มีปัญหากันอยู่แล้ว มันจะแตกหักสักทีหนึ่ง แต่สำหรับใครที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ยัง smooth ราบรื่นกันดีอยู่ เขาบอกว่าให้ประคับประคองให้ดีๆ หินอยากบอกว่าหันไปใส่ใจความรัก เอาความรักของเราให้กับคู่ครองคนรักบ้าง ใส่ใจเขาสักนิดหนึ่ง ใส่ใจดูแลเอาใจใส่ ไม่ได้แปลว่าตามตรวจตามเช็ค ดูที่คุยกับใคร ส่งข้อความถึงใครหรือเปล่า ไลน์ถึงใครไหม โทรศัพท์หาใคร ไม่ได้แบบนั้น กินข้าวหรือยัง เอาใจใส่จะวันไหนจะไปไหนจะอะไรอะไร ดูแลให้เยอะๆ จะดีที่สุดเลยค่ะนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดเนี่ยนะคะ หินอยากบอกว่า มันมีความ ร้อนรุ่ม ความรักของคุณไม่ควรเริ่มต้นในช่วงนี้ มันมีแต่ความเครียด มันมีแต่ความร้อนรุ่มนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ มันมีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เจอใครแบบปุบปับกระทันหัน เจอกันปุ๊บคุยกันเลย ขอเบอร์แลกเบอร์แล้วคุยกันทุกวันอะไรเหล่านี้นะคะ แล้ว กลายเป็นความหึงหวง กลายเป็นอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ กลายเป็นว่าตามตรวจสอบตามเช็คไปดูภูมิหลังเขาว่าใน Facebook เขาก็เคยคุยกับใคร อุ๊ย เยอะ เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่เหมาะสำหรับการมีแฟนนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วก็ร้อนรุ่มมีโอกาสทะเลาะเหมือนกันนะคะ ใจเย็นๆให้มากๆ อมน้ำเย็น เวลาคิดจะคุยอะไรกับแฟน อมน้ำเย็นเอาไว้จะได้เย็นๆและจะได้ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ ถ้าอยากให้ความรักดีทั้งชาวเลขสองและชาวเลขสามเนี่ยอาจารย์อยากแนะนำหินมนตรามหาเสน่ห์นะคะหาซื้อได้ที่ร้านอาจารย์จุฑามาศนี่แหละค่ะนะต่อมาชาวเลขสี่ค่ะชาวเลขสี่คือคนเกิดวันที่สี่ สิบสาม ยี่สิบสอง และสามสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหินอยากบอกว่าอะไรในเรื่องของความรักนะคะ อืมนะคะ ชาวเลขสี่ค่ะนะคะได้หินอาเกตอะนะคะได้หินอาเกตต้องบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าจะมีปัญหาต้องแก้ไขกันเนี่ยต้องใช้ทั้งคู่ช่วยกันแก้อันนี้เป็นเรื่องเงินนะคะอาจจะเป็นเรื่องจะลงทุนอะไรหรือจะจะก่อสร้างเช่นจะบุกเบิกจะสร้างธุรกิจใหม่จะสร้างบ้านใหม่จะทำอะไรใหม่ๆที่ต้องใช้เงินจำนวนเยอะและต้องมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยได้ปรึกษาหารือในเรื่อง ปัจจัยอื่นๆที่จะทำร่วมกันอะไรเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรแต่ได้คุยกันได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยได้ปรึกษาหารือกันนะคะส่วนคนที่เป็น แฟนกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่เดือนพฤศจิกายนนี้จะคุยกันเรื่องของการวางอนาคตร่วมกันอย่างอย่างเป็นหลักเป็นฐานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะชวนกันไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะเอายังไงดีอะไรแบบเนี้ยก็ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความรักที่มั่นคงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวเลขสี่แต่มาดูก่อนว่าแล้วคนโสดล่ะ คนโสดได้คุยได้คุยเฉยๆนะคะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นกัลยาณมิตรอาจจะเป็นเพื่อนใหม่ๆที่อยู่นอกวงการไม่ได้อยู่วงการเดียวกันแต่อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรเหล่านี้นะคะไปเจอกันเขาแนะนำให้รู้จักกันในที่สุดได้คุยได้ปรึกษาหารือนะคะได้ขอความช่วยเหลือเอ่ยช่วยดูโทรศัพท์กันหน่อยช่วยแก้ไขคอมพิวเตอร์ให้หน่อยช่วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้คุยแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นเป็นความรัก อันเนี้ยฐานจะแน่นกว่านะฐานจะแน่นกว่าคนที่เจอกันปุ๊บแล้วคุยกันเลยเป็น ทำท่าจะจีบอยากจีบกันเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะและดีกว่าค่ะนะคะ ถือว่าความรักของชาวเลขสี่เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูความรักของชาวเลขห้ากันดีกว่าว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ชาวเลขห้าคือคนเกิดวันที่ห้า สิบสี่และยี่สิบสามเนี่ยความรักจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะดูซิว่าหินอยากบอกอะไรคะอืมนะคะ ชาวเลขห้านะคะความรักของชาวเลขห้าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะ ร้อนรุ่มทะเลาะเบาะแว้งเหมือนกันนะคะไม่แตกหักแต่เป็นเรื่องต้องเคลียร์ ต้องคุย ชัดจัดเต็มอะไรแบบนี้นะคะและระวังมือที่สามนิดนึงมีโอกาสจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักได้มือที่สามอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้อย่าตีประเด็นไปแต่ว่ามีเรื่องชู้สาว เอ่อหนึ่งในนั้นคือเรื่องชู้สาวค่ะคือเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกในชีวิตความรักของเราหรืออาจจะเป็นเรื่องพ่อแม่ของต่างฝ่ายแต่ละฝ่ายพ่อแม่เราพ่อแม่เขา เอ่อบางคนเจ็บป่วยต้องไปดูแลเขาต้องไปทุ่มเทเวลาดูแลห่างบ้านห่างลูกห่างเราไปก็ถือว่าเป็นมือที่สามหรือเป็นเรื่องงานเขาอาจจะมีเรื่องงานมีเรื่องเพื่อนนะคะติดเพื่อนมากเกินไปหรือทุ่มเททำงานเยอะแยะไม่ได้กลับบ้านไม่ได้หลับได้นอนไม่มีเวลาให้ฉันเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะเราอาจจะคิดแบบนั้นแต่ต้องบอกว่า มันเป็นได้ทุกเรื่องเลยคุณไม่จำเป็นต้องน้อยอกน้อยใจคุณจำเป็นต้องมีสติรู้คิดและรู้เท่าทัน ให้มากๆเท่านั้นเองนะคะรู้เท่าทันไม่จำเป็นต้องให้เขารู้ว่า เรา แอบตรวจสอบอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะแต่อย่าจะแบบ ไปไหนอะไปทำอะไรอะไปอย่างนั้นอีกละสิไปอย่างนี้อีกละสิแล้วก็โน่นนี่นั่นนะคะไปตามตรวจตามเช็คอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะยิ่งแยกเป็นไปใหญ่อันนี้แปลว่ามีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งนะคะส่วน คนมีแฟน คนมีแฟนก็ก็เหมือนกันได้คาเนเลียนคือทะเลาะเบาะแว้งเหมือนกันนะคะแต่ถ้ามันยังมีโอกาสถ้ายังไม่ได้อยู่กินเป็นคู่ครองครอบครัวกันเนี่ยมีโอกาสคุยกันรู้เรื่องได้มากกว่านะคะส่วนคนโสดคนโสดก็อยู่ในโหมดได้คุยได้พูดได้เจรจาได้ดูหนังฟังเพลงได้ทำกิจกรรมบางอย่างหรือ คิดจะชวนกันไปเที่ยววางแผนร่วมกันว่าจะไปเที่ยวคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดอะไรต่างๆด้วยกันนะคะมีความสุขดีอาจจะยังไม่ถึงขนาดจะเป็นแฟนไม่ได้ผูกมัดอะไรขนาดนั้นแต่มีคนคุยด้วยมีความสุขแน่นอนอยู่แล้วค่ะนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะเป็นชาวเลขหกความรักของชาวเลขหกจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหินอยากบอกอะไร ชาวเลขหกคือคนเกิดวันที่หก สิบห้าและยี่สิบสี่นะคะชาวเลขหก แต่หินดีมากเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือ Moonstone ค่ะนะคะ ความรักเนี่ย Moonstone เนี่ยเป็นหินเสริม sex appeal นะคะเสริมความมีเสน่ห์ดึงเสน่ห์ จากภายในของเราออกมาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนมีครอบครัวคู่ครองแล้ว หินเขาเตือนว่าคุณจะต้องพัฒนาเสน่ห์ของตัวเอง โดยเฉพาะเสน่ห์บนเตียงให้ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้โชคลาภของคุณคือมีค่ำคืนเซ็กดีๆ มีคู่ครองคนรักที่รู้สึกเอาใจใส่เราในเรื่องบนบนเตียงทำการบ้านมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ แล้วส่วนคนที่เป็นแฟนกัน ถ้ายังไม่ได้มีอะไรกัน ก็มีโอกาสจะมี จะได้ฟีเจอริงกันแล้วแหละนะคะ ถือว่ามีแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันตื่นเต้นเร้าใจแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นอะไรเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะคะ พัฒนาเสน่ห์ของตัวเองโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ดูแล เอ่อ หน้าตาเนื้อตัวกลิ่นเกลิ่นอะไรของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ เปลี่ยนน้ำหอมกลิ่นใหม่ก็ดีนะจ๊ะ ส่วนคนโสดค่ะ คนโสด เอ่อ ที่ยังไม่มีแฟนเลยเนี่ยนะคะ วิ้งวิ้งวับวับเลยทีเดียวนะคะ เพราะมีโอกาสเจอคนแบบว่าถูกตาต้องใจในเร็ววัน เจอคนแบบปุ๊บปั๊บตกลงเป็นแฟนกันเลยนะคะ วิ้งวิ้งวับวับเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๊บปั๊บตกกระไดพลอยโจรก็ได้นะ บางทีก็ เอ่อ เจอกันปุ๊บไม่เท่าไหร่ ตัดสินใจได้กันปั๊บอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้น save เซ็กดีๆก็แล้วกันค่ะนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นแฟนเพิ่งจะเป็นแฟนกันได้ไม่นานก็นั่นแหละค่ะ ก็มีโอกาสที่คุณจะปุ๊บปั๊บรับโชค มีโอกาส เอ่อ ถึงเนื้อถึงตัวนะคะ มีโอกาสที่จะลึกซึ้งกันมากยิ่งขึ้น แต่ต้องระวังดีๆ มีโอกาสท้องได้ด้วยนะ หรือถ้าใครที่รอคอยอยู่ว่าอยากจะท้องสักทีหนึ่ง ชาวเลขหก เดือนพฤศจิกายนนี้ได้เลยค่ะนะคะ ต่อมาคือชาวเลขเจ็ด ชาวเลขเจ็ดคือคนเกิดวันที่เจ็ด สิบหก และยี่สิบห้านะคะ ดวงความรักจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่าหินอยากบอกอะไรนะคะ เอ่อ ดวงความรักของชาวเลขเจ็ดเนี่ยก็ยังถือว่าดีนะนะคะ ชาวเลขเจ็ด ก่อนอื่น อยากบอกก่อนว่าระวังจะอ้วน ระวังน้ำหนักตัวเยอะๆนะคะ แต่ความรักของคุณก็ขยายตัวดีขึ้น ความรักของคุณอยู่ในส่วนขยายนะคะ ชาวเลขเจ็ดคนเกิดที่เจ็ด สิบหก และยี่สิบห้าเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่ดูจะมั่นคง ดูจะขยายตัวขยายครอบครัวใหญ่ ท้องก็ได้มีครอบครัวใหญ่เพิ่มมากขึ้นหรืออยู่ด้วยกันสองคนอยู่ๆพ่อแม่หรือพี่น้องตามมาอยู่ด้วยในบ้านนะคะอบอุ่นกันจนร้อนเลยทีเดียวแหละนะคะแต่ในช่วงนี้ยังเป็นเพิ่งโปรโมชั่นอยู่ไงใครจะมาใครจะไปก็ยังดีกันอยู่ได้ค่ะนะคะมีโอกาสได้คุยกันเรื่องการลงทุนเหมือนกันเงินเงินทองทองหรือญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าจะให้ดีไหมจะให้ยังไงควรหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะปรึกษาญาติพี่น้องทุกเอ่อปรึกษาคู่ครองทุกเรื่องเลยจะดีกว่าค่ะนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็มีโอกาสจะได้ลึกซึ้งขึ้นมีโอกาสที่คู่ครองคนรักแฟนของคุณนั่นแหละส่งเสริมสนับสนุนคุณในด้านดีๆได้ด้วยค่ะนะคะส่วนคนโสดที่ยังไม่มีแฟน ไม่ควรมียังไม่ใช่โอกาสดีๆของคุณสิ่งที่ต้องระวังคือระวังจะไปแอบรักแอบชอบคนอื่นโดยเฉพาะคนมีเจ้าของแล้ว และก็ไม่สมหวังด้วยเศร้าเสียใจด้วยแต่แอบชอบอยู่อย่างนั้นแหละอะไรเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีแฟนแต่มีเพื่อนดีๆนะคะอยู่ในกลุ่มเพื่อนลันลาปาร์ตี้กับเพื่อนไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ต่อมาคือชาวเลขแปด ชาวเลขแปดคือคนเกิดวันที่แปด สิบเจ็ดและยี่สิบหกนะคะชาวเลขแปดในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หินอยากบอกว่าอ๋อหินอยากบอกว่าอันนี้เป็นคาเนเลียนสีส้มนะคะหินอยากบอกว่าชาวเลขแปดก็ต้องระวังมือที่สามระวังการทะเลาะเบาะแว้งระวังการที่เราจะต้องไปเจอ เรื่องรถไฟชนกันเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันมีโอกาสจะทะเลาะกันในที่สาธารณะได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณขึ้นอยู่กับความรุ่มร้อนเร่าร้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะและรวมไปถึงว่าถ้ามีปัญหากันอยู่แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอยากแยกกันอยู่กับคุณอยากอยู่ไหนไกลๆนะคะถ้าไม่มีปัญหาช่วงนี้สามวันดีสี่วันเอ่อทะเลาะหรือสามวันอยู่สี่วันไปเขาจะต้องไปอยู่ที่อื่นด้วยการงานด้วยหน้าที่รับผิดชอบหรือเพราะไปติดใจคนอื่นมีสองบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะโอ้น่าสงสารจังเลยคุณต้องมีสติให้มากๆนะคะอย่าทำให้ตัวเองเสียหายอย่าลุกขึ้นมาเป็นนางมารร้ายเด็ดขาดเลยทีเดียวค่ะนะคะ และก็พยายามหาทางหนีทีไล่ด้วยว่าถ้าอยู่ไม่ไหวแล้วจะทำยังไง จะ เดินหน้าต่อไปอย่างไรต้องมีสติรู้คิดให้เยอะๆด้วยนะคะ ส่วนคนมีแฟนคนมีแฟน แต่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่กินกันเนี่ยนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสจะต้องคุยกันว่าจะเอาอย่างไร จะเดินหน้าต่อไปดีไหม คุณจะจริงจังกับฉันหรือเปล่า หรือ จะหยุดอยู่แค่นี้ หยุดอยู่แค่นี้เราจะเอายังไง คุยกันให้รู้เรื่อง เดือนนี้เป็นการเป็นเดือนแห่งการคุยกันของคุณนะ ว่า เอ่อความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไร คุณต้องการคบหากับเราอย่างไร จะเอายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้คุยกันนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ อาจจะได้เพื่อนอาจจะแนะนำให้รู้จักกับใครสักคนหนึ่ง จะได้คุยกัน สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ด้วยกัน แต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักก็ได้ในอนาคตค่ะนะคะ คือช่วงนี้ยังไม่เรียกว่าแฟน นะคะ ก็เลยทำแทนกันได้ทุกอย่าง ชวนกันไปไหนไหนช่วยกันทำช่วยกันไปหาเพื่อนช่วยกันเรียนทำขนมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณจะเจอในที่ที่มันเป็นสีเขียวเยอะๆ เช่น ป่าเขาลำเนาไพรไปเดินสวนสาธารณะอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ สุดท้ายแล้วคือชาวเลขเก้า ชาวเลขเก้า ความรักของชาวเลขเก้า คือคนเกิดวันที่ เก้า สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้หินอยากบอกอะไรนะ อู้ได้ก้อนใหญ่มากนะคะ อันนี้ได้ฟลูออไรต์ ชาวเลขเก้านะคะ คนเกิดวันที่ เก้า สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ความรัก ครึ่งครึ่งกลางกลาง อันเนี้ยเวลาเราเอ่อแนะนำคนเราเรียกว่าเราขนานนามหินว่าหินขาหัก หินขาหักแปลว่าไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไร อันเนี้ย มันไม่ smooth มันไม่ราบรื่น มันมีอุปสรรค มันเดินเดินไปแล้วสะดุดหกล้ม ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นอย่างนั้นนะคะ รักรักกันอยู่เจอสะดุดนะคะ เจอก้อนหินเจอหุบเหวขวางทางนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ราบรื่นนะคะ ดวงตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ไม่มั่นคงแล้ว ต้องระวังนิดนึง คนมีคู่นี่แหละ อยู่ๆสะดุดโครม ล้มลงไปเลยก็ได้นะคะ ประคับประคองความรักให้ดีๆนะคะ มันยังบำบัดได้ ยังซ่อมแซมสร้างเสริม ช่องว่างระหว่างเรา ระหว่างกัน ให้มันเติมเต็มขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าแบบ โอ๊ย ไม่เอาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเลิกกันดีกว่าเนี่ยนะคะ คำพูดสำคัญมาก ถ้าคุณไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ อย่าพูดออกไปเด็ดขาดนะคะ และมันมีโอกาสด้วยนะ ที่พอทะเลาะกันแล้ว คุณจะพูดนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังดีๆ เตือนอีกนิดนึง ระวังญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเจ็บป่วยด้วยค่ะนะคะ ส่วน คนโสด คนที่โสดสนิทเนี่ยนะคะ ไม่ อันนี้เป็นไหมดำนะคะ เอ่ ยังไม่มีดวงมีคู่ยังไม่มีดวงมีแฟนในช่วงนี้ค่ะแต่มีดวงต้องไปงานศพมีดวงจะต้องไปในสถานที่เก่าแก่โบราณ ไปวัดเก่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปงานศพนะคะก็ได้นะคะแต่ดวงคู่ยังไม่มีไปทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ดวงคู่มาเองค่ะนะคะ จบแล้วสำหรับเรื่องของความรักนะคะในคลิปนี้นะคะถ้าสนใจอาจารย์มีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่อง การเงินการงานสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะไปติดตามชมกันได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะและกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้รู้ก่อนใครเวลาอาจารย์ทำคลิปใหม่ๆออกมาค่ะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ